Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, de faire le tri. Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, ouais de faire le tri.
สวัสดีครับ อยู่กับผมกูขับคูโบต้า ชาแนล ก็ช่วงนี้ก็ผู้ติดตามเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วสำหรับผู้เข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆก็เราจะได้พบเจอก่อน เราจะได้ไม่พลาดคลิป อยู่กับเช่นเคยครับเจ้า62อันนี้งานนี้คือไถโตไอ้กบข้าวนาตัวเองนะครับ ไอ้นาเจ้าของ62นะครับ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์นะพี่น้อง ดูนะครับ มันจะมีเม็ดสีชมพูปนมา พันธุ์อะไรไม่รู้หรอกครับ มันต้องดูตอนเกิดขึ้นมาครับ ถึงจะชัวร์ว่าปนไม่ปน ก็อันนี้คือเจ้าของเขา คือเขาทำนาไว้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเขาทำเป็นพืชส่วนผสมนะครับ อันนี้เป็นหมาก แต่ก่อนตรงนี้เขาปลูกไอ้อะไรนะ เขาเรียกอะไร ภาษาลาวเรียกบักทันนะครับ อันนี้เขาไถไปแล้ว แล้วเขาจะไปเอาโรตารี่มาปั่นอีกนะครับ เพราะว่าเขาว่าช่วงหน้าแล้งครับ ข้าวมันจะไม่ตายเหมือนกับว่ายังไงเหมือนปั่นเพียวๆอะครับ ถ้าปั่นเพียวๆมันข้าวตายนะครับ มุมก็ไม่ต้องเก็บเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอาโรตารี่เก็บเอา เห็นเจ้าของเขาว่านะ อันนี้ยังถือว่าไถลึกลึกลึกไปนะครับ แล้วสำหรับท่านที่คอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นมุมคนขับครับ ผมวันนี้จะจัดให้นะครับ มุมคนขับเจ้า62นะครับ ก็เป็นไงครับพี่น้อง ผมยังว่ามันเข้าลึกไปนะ เพราะว่ากบข้าวนะครับ แต่ถ้าไถกบไว้เลยไม่ปั่นผมว่ามันลึกไป แต่ถ้าเขาจะปั่นก็น่าจะพอดีเขาแล้วครับ แล้วแต่เจ้าของเขาแล้วครับ ก็ท้องฟ้าก็แสดงกล้ามดากมานะครับ เวลาหว่านข้าวก็อย่างนี้แหละครับ พอไม่หว่านไม่เห็นตกนะครับ ฝนก็ได้โอ้ย ทางที่อื่นเป็นไงบ้างครับหว่านได้กี่เดือนแล้วครับฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ว่าหว่านได้กี่เดือนข้าวงอกประมาณกี่เซนแล้วครับอันนี้เพิ่งหว่านเองนะครับ ทางบ้านผม แต่บางเจ้านาลุ่ม นาที่เป็นแอ่งกระทะเขาก็ หว่านไว้นานแล้วนะครับ บางเจ้า ก็ของเขาเองที่จริงที่แปลงนี้มัน18ไร่นะครับ ทั้งหมดเนี่ย แต่ดูเขาเสริมไปพี่น้อง รถ10 ล้อเข้าได้ครับ <laughs> ข้างๆเป็นต้นมะม่วง แซมด้วยกล้วยนะครับ เพิ่ง2 รอบแล้วพี่น้องเพิ่ง2 รอบเองนะครับ จะหมดแล้ว <laughs> เสียงตัวซับเวลานี้นะครับ ดังดีนะครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่บนรถแล้วนะครับ ไอ้ขากล้องที่เราซื้อมา มันทรงสั่นๆนะครับ อันนี้เราถือเอาเลยนะครับ อันนี้เป็นผาน7นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ เข้าเกียร์ไปเลยครับคลัตช์อยู่นี่นะครับ อันนี้ ถ่ายมือหนึ่งนะครับก็ภาพอาจจะสั่นๆก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ มันต้องเลี้ยง control นะครับ มันอาจจะเป็นคูนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมถ่ายมือหนึ่งนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เกียร์ที่ใช้เป็นเกียร์ 1H นะครับ พอจะสุดหัวงานปุ๊บ มันต้องใช้สองมือนะผมว่า ปกติมันไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ พอดีผมถ่ายมือหนึ่ง ตามภาพเลยนะครับ ไอ้ร่องเมื่อกี้อาจเป็นคูนิดหนึ่งนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เขาจะเอาโรตารี่มาเก็บอีกรอบ เป็นการสัมผัสงานครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ กับเจ้า M62 เพราะว่าผมไม่เคยขับทำงาน แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราใช้สองมือขับ มันเหมือนเบารถมากเลยนะครับ เบารถเหมือนจะไม่กินน้ำมันเลยนะครับ ในกล้องผมไม่รู้เลยนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไง แต่ดู รอยไถครับ ก็ อัปเดตครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้เดี๋ยวขอไถก่อนนะครับ